ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาผู้เฒ่ามาเก็บเห็ดพี่น้อง พาผู้เฒ่ามาเก็บเห็ดครับ มึงสิมีบ่เห็ดยูคา มีต้นยูคานะ ต้นกระถินณรงค์ ต้นยูคาครับ ได้ยินเสียงแล้ว มีแต่ต้นยูคาเท่านี้ มาเก็บยามค่ำ อันนี้เห็ดอย่างน้อยเนาะ ไปพี่น้อง ได้ยินเสียงเจ้าๆ ทางพุ้นละ เจอพวกกันแล้ว โชคเจอไหมโชค ไหนไหน เอ้า อันนั้นมันผ้าใบอะไรวะน่ะ เขาเก็บไปหมดแล้วมั้ง
เห็ดไหมอะ
มันเห็ดอะไรเนี่ย นี่แหละเห็ดไข่มันนี่
ฮะ
เห็ดไข่มันใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่เคยเห็น
ฮะ
นี่ นี่ นี่คืออะไรเนี่ย
อันนั้นไม่ใช่
คืออะไร
อันนั้นก็เห็ดเหมือนกัน แต่เห็ดกินไม่ได้
เห็ดพิษ
นี่มันเห็ดอะไรวะ
มีอันนี้ด้วยอ่ะ
ทิ้ง โยนทิ้งเลย
คืออะไร
โยนทิ้งเลย
คืออะไร
เห็ดคือเห็ดอะไร แต่เห็ดอะไรไม่รู้ นุ่นยายต้อยอยู่นุ่น
โอ้ มองเห็นเลย นั่นไง
นุ่นยายต้อย
เดี๋ยวดู เอ้ย นี่ นี่ นี่
เออ นี่แหละโชค เออ โอ้ยโอ้
เจอแล้ว
นี่ไง โอ้โห
นี่ นี่ แม่หนูเจอแล้ว
นี่น้ำโชคดีใจ
แม่ เจอแล้ว
ดอกแรก ดอกแรก
เก็บมาเลยค่ะ
ดอกแรกเก็บเลยลูก เก็บเลย เอ้า โอ้ อย่าดึงแรงนะ มันหักนี่
มันไม่ได้หัก
โอ้โห ไหน ดีใจไหม ดอกแรกดีใจไหม คนแรกเลยนะน่ะ ที่เจอวันนี้คนแรกเลยนะ
เจอหอยด้วยจ้า
น้ำโชคได้แล้วหนึ่งดอก
โอ้ย นี่อ่ะ
โอ้ ขาหักเอา
ขาขาด
อยู่แล้ว ตั้งแต่เอาออกมาก็หัก
ขาขาดเลย จับแรงไม่ได้ลูก มันขาดเลย ต้องค่อยๆ ดึง
เดี๋ยวนะ เจอดอกนึง
ได้กี่ดอกแล้วยาย
ได้ดอกเดียว
ได้ดอกเดียว โอ้
เนี่ยมัน
นี่ไงยายนี่
บ่เห็ดปูด้วยน่ะ
นี่ ฮะ
เห็ดปู
ดิ บ่แม่นตินะ
เอาป้าหมู เอิ้นอำ
ฮะ
ว่า ไปทางนู้นดีกว่า อยู่ไส อยู่พุ้นติ
อยู่นู่นครับ
ไป